โอ้วันนี้ดีแกบ สวยดี นี่คือสูตรผสมการฉาบด้านใน <coughs> นี่รถดำที่เข็นดิน เต็มพูนคันนี้ ที่เอาไปใส่แช่ครับดินใส่เนี่ยเต็ม แล้วก็แกบก็1กระสอบ อะไรล่ะโอ้โห แตก เปะ แรงไม่ได้เลยแรงกระเด็น จริงมันน่าจะเอาน้ำแปะก่อนนะเนี่ย มันแห้งจัด ความหยาบ อย่างเงี้ยดี หมดซะแล้ว หมดซะแล้ว
ต้องใช้น้ำท่วมก่อนหน้าฝนด้วยมั้งเนี่ย เอาเลยท่วมเลย เอาให้เต็มที่
ท่วมก็ท่วมชายหาดก่อนข้างบนมัน ก็จ่อแค่ถนนนั่นแหละ หรือปีนี้จะแรงกว่าปีหน้าที่แล้วก็ไม่รู้
ปีนี้น่าเยอะกว่านะ
แต่ท่วมมันก็ท่วมเดือนตุลานั่นแหละ
ท่วมแล้วแถวยโสแถวนู่นท่วมไปแล้ว
ตุลานี่แหละน้ำมันมา
น้ำมาจากนู้นนะน้ำอ่ะ มันท่วมแล้วตอนนี้มิดหัวเขาแล้ว ต่อไปก็เป็นชัยนาทได้ไหมท่วม
ท่วมแน่นอน
ท่วมมันเลยจะได้ไม่ต้องไปก่อ
โอ้ต้นไม้ แย่เลยอ่ะล้มระเนระนาดเลยอ่ะ
อะไร
ที่ตัดไว้ต่ำๆมันอ่ะ
เดี๋ยวมันฟื้น
มันไม่มีต้นไม้พิง มันต้องไปตัดให้ต่ำแล้วมั้งน่ะ
อะไรนะ
ตัดให้มันแตกใหม่ ไม่งั้นมันก็ล้มระเนระนาดอ่ะนะมันไม่แข็งอ่ะ
มันไม่แข็งแรงหรอกพยุงอะ
แล้วทำไงอ่ะ
ต้นยโส ล้มก็ปล่อยมันนะมันเอ็นไปงั้นแหละเดี๋ยวมันก็คืนมันเอง
ไม่คืนไม่มีทางคืนได้
ไม่คืนก็ปล่อยแล้ว
มันจะต้องให้ ที่จริงมันไม่น่าตัดต่ำไหมมันต่ำจัด ต้นไหนที่มันสูงเปาต้องเอาไว้ มันไม่มีอะไรบังมันได้แล้วมันก็ต้องเอาไว้ ผมก็ไม่ได้ดูได้
ช่วยเหลือตัวเอง
ฝุ่นทั้งน้ำเลย นี่คือ เตาขนาดใหญ่เปรียบกับขวด ให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน ไม้สะเดา ที่เตรียมจะเผาถ่าน นี่ครับคือสะเดา แล้วก็กองไม้ เชื้อไฟ แล้วก็สามารถทำเป็นถ่านได้ จริงๆไม้เล็กไม้น้อยเป็นถ่านได้หมดแล้วครับ นี่คือขวด มาเปรียบเทียบ ขนาดของขวด เปรียบเทียบกับตัวเตา สูง2 เมตร ไม่โค้งนะ สูง2 เมตรนี่ตรงๆ กองไม้พวกนี้ก็เตรียม จะเผาถ่านหมดเลยเนี่ย นี่คือรูปหัวใจ โดนน้ำท่วม หัวใจโดนน้ำท่วมดอกไม้ น้ำท่วมหมดแล้วครับ คืนเดียวน้ำท่วมหมดเลย ไอ้ที่น้ำท่วมมิดๆนั่นอ๋อเอาขึ้นแล้วครับแพงเทพไงเหลืออีกเกาะนั้นเนี่ยเมื่อเช้ามันยังไม่ถึงไงน้ำอ่ะ เดี๋ยว พอขนก่อน น้ำบึงใหญ่กว้างหมดเลย แล้วก็แพกลางน้ำเขาขนแล้วขนเตรียมขนย้ายกันแล้วครับ พวกเบ็ดก็มาตกอีกแล้ว นี่ แล้วก็ในเรือ แพเซี่ยงไฮ้ในเรือ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปปลูกแล้วครับ ติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับเนี่ยปลามากินอะไรก็ไม่รู้ อ๋อซากปลาตายอะดิ ปลาตายแล้วมันก็เลยมาตอดกินครับ ไหนมองไม่เห็น มันซากปลาอยู่ในน้ำ น้ำขึ้นไวงี้ดีปลาจะได้ขยายพันธุ์ครับไม่งั้นคนมา กินกันหมดแม่น้ำเราจะได้ปลาขยายพันธุ์แต่ไม่อยากให้เรือแหมาอีก มาก็มาทำลายปลาหมด แต่ตรงนี้ปลาจะเยอะ จะต้องหากิ่งไม้กิ่งกำมาใส่เยอะๆให้ปลาเขาอยู่